ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบ กันกับผมช่องวิวพุดอกไม้ไฟสตูดิโอนะครับ วันนี้ผม จะมาทดลอง กะลา พุนะครับ เป็นกะลาขนาด 3 นิ้วนะครับ คือกะลาตัวนี้ผมทำเองนะครับ ใช้บล็อก ปูน ประกอบขึ้นมานะครับ แล้วก็เอากระดาษมาตัดให้เป็นทรงกะลาและอัดเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยนะครับ มาทดลองกะลาตัวนี้นะครับ เป็นกะลา ใช้กระดาษจากสมุดที่เหลือใช้นะครับ มาอัดเอานะครับ นี่ครับ2อันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นพลุเสียงนะครับ จุด ทดลองดูนะครับว่ากะลานี้จะ ใช้ได้ไหมครับ นี่ครับแข็งปักเลยครับ เดี๋ยว จะ ทำ คลิปเป็นวิธีการอัดกะลาใช้เองให้ดูนะครับ นี่ก็เป็น เนี่ยครับ อันนี้เป็นเบ้าปูนนะครับ จริงๆมีเบ้าเป็นเบ้าเหล็กแต่อยู่โรงพุอีกโรงหนึ่งนะครับ ใช้ปูนกาวเนี่ยครับ ผสมกับ พวกปูนตาเสือนะครับอัดทำเป็นบล็อกนะครับเนี่ยครับ ก็จะอัดเข้าพอดีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็ก มันก็จะดีนะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีงบ ไปหล่อนะครับ อันนึงก็ตกประมาณเป็นก็เกือบพันนะครับ ที่ผมทำ ขนาด4 นิ้วไปก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับเป็นเบ้าเหล็กหล่อนะครับอันนั้นใช้เครื่องอัดนะครับอันนี้เราใช้ค้อนอัดลงไปนะครับ ใช้ปูนทำก็ได้นะครับ ราคา ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับปูนตาเสือปูนกาวที่เรา ซื้อกันตามวัสดุ ก่อสร้างครับ มาทำ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป ดูการประกอบพลุ เสียงกันเลยดีกว่านะครับ นะครับผมก็เตรียมของไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นพลุ ขนาด6 เสียงนะครับ เป็นลูกขนาดเล็กๆนะครับปิดท้ายด้วย ลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นแกบนะครับ แกบมีหลายขนาดนะครับมีแกบเบาแกบแรงนะครับ อันนี้เป็นแกบเฉพาะ ผู้เสียงนะครับตัวนี้ครับใส่แกบลงไปนะครับ อันนี้คือลูกพลุ เป็นเปลือกลูกบอลขนาดเล็กนะครับ ใส่ลงไปครับเรียงเรียงไปครับ แกบโรยบนนะครับ แล้วก็นี่ เป็นลูกปิดท้ายนะครับใส่ลงไปครับ แกบโรยไปครับ ครับเดี๋ยวมาดูตอนประกบเสร็จนะ ครับก็ได้แล้วเนี่ยครับ ประกบเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นลูกพลุขนาด3 นิ้วแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว มาพันกระดาษ กาวนะครับเป็นกาว สีขาวแบบนี้แหละครับ แล้วก็ไปทดลองจุดกันในคลิปหน้านะครับ ไปทดลองจุดกันในครั้งหน้านะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทดลอง กะลา เดี๋ยวเรามาทดลองกะลากระดาษที่เราอัดเองนะครับที่ทำเนี่ยครับ เป็นพลุเสียงนะครับ ขนาด3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ทำเป็นแบบหย่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าครับว่าจะใช้ได้ไหมครับ เสียงดังไม่ครบไม่สำคัญนะครับขอให้กะลา ยิงขึ้นก็พอนะครับกะลากับกระบอกพลุนะครับยิงขึ้นก็พอ มาลองกันดีกว่าครับ นี่ครับก็ใช้ได้นะครับกะลาตกลงไปในน้ำนะครับ โอเคครับ ครับก็ทดลอง กะลา พลุขนาด3 นิ้วนะครับใช้ กระดาษ สมุดรีไซเคิลมาอัดเองนะครับ ก็ผลปรากฏว่า ผ่านครับ ยิงขึ้นไปนะครับ แต่เสียงพลุที่ดังมันก็ ดังไม่ครบนะครับดังได้ประมาณ3 นัดนะครับจากประมาณ 4-5 ลูกนะครับ น่าจะ แกบนะครับลุกไฟไม่ถึง ลูกในนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นแนวทางได้นะครับใครที่ จะทำพลุและหากะลาไม่ได้นะครับง่ายๆนะครับ ใครอยากจะทำอยากอะไรก็ สนใจก็มาลองปรึกษาผมดูได้นะครับ ทำง่ายๆนะครับ เบ้า ทำกะลาพลุนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับยิงขึ้น แล้วก็กะลาแตกลงมานะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ในพลุสีครับพลุเสียงได้นะครับขนาด3 นิ้วนะครับ ก็ผมก็ฝาก ผู้ชม กดไลค์ กด Subscribe และติดตามให้ช่องบิวพลุดอกไม้ไฟสตูดิโอด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรมาเสนอให้ชมอีกนะครับหรือมาทดลองให้ดูนะครับ คอยติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ